สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับโอม RegentHome Car นะครับ วันนี้นะครับผมมากับรถที่เท่มากๆนะครับ แล้วก็เป็นรถขนาดใหญ่นะครับ รถหรูที่ไม่ใช่ผู้บริหารก็ขับได้นะครับ ก็คือคันนี้เลย Honda Accord นะครับ 2.4 EL ตัวท็อปเลยนะครับ ปี 2019 นะครับ คันนี้เราขายที่ราคา 875,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ผมมีส่วนลดให้อีก 20,000 บาทด้วยนะครับ ก็แคปหน้าจอนี้มานะครับ แล้วก็ส่งมาที่ Line Official RegentHome Car นะครับ ผมมีส่วนลดให้ 20,000 นะ แล้วก็คันนี้นะครับ เราเก็บงานให้แล้วเรียบร้อยสวยทุกจุดเลยนะครับ และคันนี้ออปชันเยอะมากๆด้วยนะครับ และจุดเด่นของเขาไม่ใช่แค่ออปชันนั่นก็คือดีไซน์ด้านนอกของเขาครับ ซึ่งสวยมากๆ และคันนี้เป็นสีดำที่ได้รับความนิยมด้วยนะครับ เราจะมาดูดีไซน์ด้านนอกกันก่อนนะครับ เริ่มจากด้านหน้าของเขาก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับ เป็นตัวท็อปแน่นอนว่าต้องเป็นไฟ LED นะครับ เป็นไฟ LED แล้วก็มี Daylight ด้วยนะครับ โคมไฟโฉบเฉี่ยวมากๆ สวยมากๆนะครับคันนี้อ่ะด้านหน้าของเขาจะเป็นกระจังหน้านะครับ แบบโครเมียมนะครับ สวยนะครับ ยาวเรียงกันมาเลยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Honda ขนาดใหญ่ด้วย นี่ก็คือเรียบหรูนะครับ ดูแพงมากๆอ่ะต่อไปด้านไฟตัดหมอกของเขา ไฟตัดหมอกของเขานะครับ แน่นอนก็ต้องเป็น LED เหมือนกันนะครับ เพราะเป็นตัวท็อปแล้ว LED มันจะส่องสว่างนะครับ แล้วก็ไปได้ไกลกว่าใช่ไหมอ่ะก็ดีมากนะครับ ด้านหน้ากระจังหน้าของเขาจะแต่งด้วยแถบโครเมียมนะครับ สีเงินตัดกับสีดำ สีดำตัดกับอะไรก็สวยครับ เพราะว่าสีดำเป็นสีที่โดดเด่นอยู่แล้วเนาะ ตัดกับสีขาว สีเงินยิ่งสวยเข้าอีกนะครับ ก็คันนี้นะครับ รับประกันนะครับ ประวัติดี 100%นะครับ เพราะว่ารถ RegentHome Car ทุกคันนะครับ เราเช็คทั้งประวัตินะครับ เช็คทั้งเลขไมล์นะครับ ว่าเป็นไมล์แท้ประวัติดีแน่นอนทุกคันนะครับ อ่ะ เรามาดูด้านข้างกันนะครับ คันนี้นะครับได้ยางนะครับแม็กนะครับ ขอบเท่าไหร่เอ่ย แม็กขอบ 18 นิ้วนะครับ แม็กขอบ 18 นิ้วเลยนะ แล้วก็เป็นยางมิชลินนี่ ปี 2020 ด้วย นี่ครับร่องยังลึกๆนะครับ ใช้งานได้อีกหลายปีเลยนะครับ ก็แม็กสี silver สวยครับ เราปัดเงาเราขัดเงาให้แล้วนะครับ ก็กริบทุกจุดเลย คันนี้เราเก็บงานให้แล้วนะครับ เหมือนคุณได้รถป้ายแดงไปใช้เลยนะอ่ะต่อไป เรามาดูที่กระจกมองข้างเขานะครับ กระจกมองข้างของเขาเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ ด้านนี้เป็นเส้นแบบนี้นะ นี่สวยเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะครับ มี Honda Lane Watch ด้วย ไว้สำหรับการเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ย มันก็จะมีกล้องเพิ่มอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นด้านข้างแบบนี้นะ นี่เวลาเปลี่ยนเลนก็จะง่ายขึ้นนะครับ ดูว่ามีรถมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ ปลอดภัยยิ่งขึ้น โอเค ต่อไปมือจับของเขานะครับ เป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำนะครับ ซึ่งสีดำเป็นสีที่ ผมบอกแล้วว่าโดดเด่นนะครับพอตัดโครเมียมเข้าไปมันจะทำให้รถดูเนี่ยโดดเด่นขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Smart Entry หรือ Keyless นะครับ ไม่ต้องมาถือกุญแจไว้ในมือ นะครับ หรือไม่ต้องปลดล็อกเลยนะครับ เพียงแค่เอามือไปวางนี้ปุ๊บแล้วกดปุ่มปั๊บ มันก็จะเปิดได้ทันทีนะครับ ดีมากๆนะครับอ่ะต่อไปกระจกนะครับ กระจกแท้กระจกเดิมนะครับ ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับ เป็นฟิล์มอย่างดีด้วยนี่ด้านบนก็แต่งด้วยแถบโครเมียมนี่ครับสวยๆเลยนะ นี่ สวยมากๆทั้งคันเลยนะครับ นี่ยางก็สี่เส้นของเราก็เหมือนกันนะครับ เป็นยางมิชลินหมดเลยนี่ เรามาดูด้านหลังกันด้วยนะครับ Accord เนี่ยเป็นรถที่แน่นอนครับ นั่งสบายนะครับ มีพื้นที่ใช้งานที่เยอะนะครับ ด้านหลังก็เก็บของได้เยอะเช่นเดียวกันอ่ะแต่ก่อนจะไปเปิดนะ เราขอดูพวกดีไซน์ข้างนอกก่อนนะครับ ไฟท้ายของเขานะครับ จะเป็นไฟท้ายที่ขนาดใหญ่เหมือนกันนะ นี่แล้วก็ดีไซน์สวยจริง ๆนะครับ รถหรูอะสไตล์รถหรูก็ต้องอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็นี่ครับ แต่งด้วยแถบโครเมียมนะครับ โลโก้ต่างๆ Accord นะครับ Honda นะ แล้วก็มีโครเมียมไล่ตั้งแต่ด้านนี้นะครับ มาอีกสุดเลยนะ นี่สวยมากๆ และคันนี้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC ด้วยนะครับ iVTEC เป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันนะครับ ลดมลพิษด้วย แล้วก็แน่นอนครับ คันนี้มีกล้องหลังด้วยนะครับ ดีมากๆ อ่ะ เรามาดูด้านหลังกันดีกว่าว่าจะใส่ของได้เยอะขนาดไหนนะ โอเค นี่ครับ อ๋อ นี่ด้านหลังมันจะมีไฟเบรกข้างในด้วยนะ นี่ลืมบอกนะ ก็แน่นอนครับ สภาพดีมากๆนะครับ สวยมากๆ นี่ดูที่ฉนวนกันความร้อนด้านบนนะ ดูสิ สภาพดีนะครับ ไม่เคยมีชนนะ ไม่เคยมีชน ไม่มีจมน้ำมาแน่นอนครับ เราเช็คประวัติมาอย่างดีนะครับ ก็ได้รถไปสบายใจแน่นอนนะครับ ว่าได้รถดีนะครับ อ่ะเรามาดูถึงพื้นที่ด้านหลังกันแล้วกันนะ ผมจะบอกว่าลึกมากๆ เนี่ยผมเอื้อมไปไม่ถึงอ่ะ เอื้อมไปไม่สุดเลยนะ ก็คือพื้นที่เยอะนะครับ ใส่ของได้เยอะเลย เยอะมากๆ อ่ะ แล้วมาดูข้างหลังก็มียางอะไหล่ด้วย ยางอะไหล่ใหม่นะครับ ไม่เคยแตะพื้นเป็นยางอะไหล่มิชลิน พร้อมอุปกรณ์ ครบถ้วนเลยถอดล้อแม่แรงนะครับ ก็ดีมากๆ โอเค ก็คือ รถคุณภาพดีนะครับ สวยนะครับ เก็บงานให้แล้วทุกจุดนะครับ premium car ต้องที่ RegentHome Car เลยนะครับ คันนี้นะครับอยู่ที่ราคา 875,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าใครสนใจแคปนะครับ หน้าจอของคลิปนี้มานะครับ แล้วก็ส่งไปที่ at sign นะครับ RegentHome Car ซึ่งเป็น Line Official ของ Regent นะครับ ส่งมาหรือจะโทรไปที่เบอร์ด่วนด้านล่าง สายด่วนด้านล่างเลยก็ได้นะครับ โอเค ด้านนอกก็สวยนะครับ ทุกจุดนะครับคลิปเลยนะครับ แล้วเราไปดูออปชันด้านในกันต่อนะครับว่าเป็นยังไงนะครับไป เอาละครับ เราเข้ามาถึงด้านในกันแล้วนะครับ ต้องขอบอกว่าสวยมากๆเลยนะ และออปชันเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยเยอะจริงๆนะครับเราเริ่มทีละอย่างกันแล้วกันนะครับเราเริ่มจากเบาะก่อนแล้วกันเบาะของเขานะครับก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเป็นคู่หน้าด้วยนี่ดูนะครับ สามารถปรับได้เลยเนี่ยจะไปหน้าถอยหลังนะครับเอนเบาะลงนะครับปรับเบาะขึ้นนะครับ นี่กดลงก็ได้ เป็นปรับไฟฟ้า8ทิศทางเลยนะก็คือ สบายครับปรับให้เข้ากับสรีระของคนใช้ได้เลยเป็นตัวท็อปของเขาแล้วก็มีนวดหลังไฟฟ้าให้ด้วย และนี่ปรับได้ทั้งคู่หน้าเลยนะครับนี่ดูดิ นี่ เลื่อนหน้าถอยหลังได้นะครับเหมือนกันเลย นะแต่แค่ไม่มีที่นวดหลังไฟฟ้าเท่านั้นเองนะครับอ่ะ ผมขอสตาร์ทเครื่องหน่อยดีกว่า ดูซิแอร์เขาจะเย็นไหมเนี่ยร้อนมากเลยตอนนี้นะครับ โอเค ออปชั่นคันนี้ถือว่าดีมากๆเรามาพูดถึงเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับ คันนี้มีถุงลมนิรภัยนะครับมากมายเลยครับถึง8ใบด้วยกันนะครับก็ถือว่าปลอดภัยเลยธรรมดาเนี่ยถ้าเป็นรถธรรมดาทั่วไปนะครับเขาก็จะมีเป็นเบาะคู่หน้านะครับเป็นนิรภัยคู่หน้าหรือว่าอย่างมากก็จะมีแค่3ตัวก็คือด้านล่างใช่ไหมครับแต่คันนี้มีทั้งเสา A แล้วก็เสา C ด้วยนะครับก็คือปลอดภัยทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้วยนะครับตัวท็อปเขาให้มานะครับอ่ะ เรามาดูออปชันต่างๆกันเลยนะครับ เราพูดถึงเบาะไปแล้วใช่ไหมครับ มันจะมีออปชันที่เกี่ยวกับเบาะอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบ memory เบาะนะครับตัวนี้นะครับสามารถจดจำนะครับเบาะที่นั่งของเราได้ถึง2ระดับนะครับ เราเพียงปรับเบาะของเราแล้วก็กดปุ่ม เซตนะครับ มันก็จะจดจำที่นั่งของเราได้นะครับก็สะดวกสบายมากสำหรับถ้าใครมีไม่ได้ขับคนเดียวอ่ะ มีแฟนขับด้วยเราขับด้วยครับก็เลข1ตั้งเป็นของเราเป็นเลข2ตั้งเป็นของแฟนอย่างเงี้ยครับก็เข้ามาก็กดได้เลยแล้วก็เบาะจะปรับเข้ากับสรีระของเราที่เราตั้งไว้นะครับดีมากๆอ่ะโอเคต่อไปก็คือพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยคันนี้นะครับเป็นพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะครับมีรับสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับคันนี้ตัวท็อปนะครับ มีระบบ Cruise Control ด้วยนะครับก็คือระบบล็อกความเร็วนะครับเมื่อ ลูกค้าเนี่ยขับทางไกลนะครับเหยียบไปสัก100แล้วรู้สึกว่าโอ้ทางไกลไปอีกยาวเลยถ้าเราเหยียบคันเร่งไปตลอดเนี่ยเราจะเมื่อยใช่ไหมครับเราก็กด Cruise Control ไว้นะครับรถเนี่ยจะล็อกความเร็วรถอยู่ที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะแตะเบรกหรือว่ากดปุ่มยกเลิก Cruise Control นะครับก็ถือว่าเป็นระบบที่ช่วยในการขับทางไกลได้ดีมากๆอ่ะต่อไปคันนี้มี Paddle Shift ด้วยนะครับนี่มี Paddle Shift ด้วย บวกและลบด้านข้างนะมี Paddle Shift ด้วยนะครับ ก็ดีมากๆนะครับต่อไปคันนี้มีระบบการถลายด้วยนะ มีระบบการถลายด้วยอันนี้ก็ จากที่ผมนั่งดูนะ ออปชันมันเยอะจนผมนั่นไม่ออกเลยอะเยอะมากไม่รู้จะเริ่มที่อะไรดีเอาทีละอย่างแล้วกันนะครับ เริ่มที่เกียร์ก่อนแล้วกัน ต่อไปเป็นเกียร์แล้วกันนะครับ เกียร์คันนี้นะครับ เป็นเกียร์ ออโต้นะครับ ออโต้แบบนี่นะ ดีไซน์เขาจะธรรมดาจะเป็นขั้นบันไดใช่ไหมแต่อันนี้เขาปรับเป็นแบบนี้ นี่ Honda ชอบทำแบบนี้นะครับ สวยมากๆนี่ แล้วก็การ เลื่อนเกียร์ก็ smooth นะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะ อ่ะ เรามาดูที่หน้าจอกันนิดนึง คันนี้นะครับ สามารถรองรับนะครับวิทยุ FM AM นะครับ ใส่แผ่น CD ได้ เชื่อมต่อ USB ได้นะครับ เชื่อมต่อ iPod ด้วยนะครับ มีบลูทูธ HDMI นะครับ เยอะมากๆนะครับคันนี้ และที่สำคัญคันนี้นะครับ เป็นตัวท็อปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะมีระบบ Navigator ด้วย นี่มีระบบนำทางด้วยครับ คันนี้ดีมากๆ และอย่างที่ผมบอกใช่ไหมว่า คันนี้นะครับ มีทั้งกล้องหลังและ Apple Lane Watch นะครับ Apple อะไรเรา มีทั้งกล้องหลังและ Honda Lane Watch นะครับ เราจะมาดูทีละอย่างเลยนะครับ เราเริ่มจากกล้องหลังก่อนแล้วกัน นี่ เป็นกล้องส่องถอยนะครับ สามารถปรับมุมมองนะครับ ได้เยอะเลยนะครับ นี่มีถึง3มุมมองด้วยกันนะลองเปลี่ยนสิ นี่แบบกว้างนะครับ แบบแคบลงมาหน่อย แล้วก็มีแบบระยะห่างนะครับ ดีมากๆเลยนะสำหรับจอดที่แคบนะครับ ต่อไปก็คือในส่วนของ Honda Lane Watch ที่ผมบอกใช่ไหมก็คือพอเราเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บ เปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนเกียร์สิ เราจะแบบนี่นะครับ คือกล้องด้านข้างนะ เป็นติดอยู่ตรงกระจกด้านข้างของรถนะครับ ก็ดีมากๆนะครับสำหรับการเปลี่ยนเลนมันจะเห็นด้านหลังหมดเลยนะ โอเค ต่อไปนะครับ แอร์ของเขาเป็นแอร์ระบบดิจิตอลนี่ สามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับ เปลี่ยนตำแหน่งทิศทางได้เลยนะครับ มีระบบออโต้ด้วยนะ ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับเรานะ และต่อไปนะครับ คันนี้มีม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะลองดิ กดดูนะครับ ลองกดดูนะ ปั๊บ นี่ครับ มีระบบม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะครับ คนข้างหลังแดดส่องด้านหลังไม่ร้อนนะครับ ออปชั่นเขาเยอะจริงอะลูกค้า และที่สำคัญนะครับ สภาพ คือดีมากๆ เป็นรถปี 2019 นะครับ ใช้งานไม่เยอะครับ ใช้งานไม่เยอะเลยนะครับ แล้วก็ ดีไซน์ของเขาผมบอกเลยว่าเรียบหรู จะมีการแต่งด้วยลายไม้ด้วยครับ แต่งด้วยลายไม้นะ แบบคลาสสิกเลยนะครับ สวยๆเลยนะ นี่ ก็เก็บใส่ของได้นะครับ ถือว่าออปชั่นคันนี้เต็มมากๆนะครับ มีระบบ Econ ด้วย ประหยัดพลังงานด้วยนะครับ โอเค ก็ออปชั่นด้านหน้าก็เยอะขนาดนี้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดีกว่าว่าจะมีอะไรกันนะครับไปเอาละครับ เรามาถึงด้านหลังกันแล้วนะครับ ก็ นั่งสบายอะ เบาะเขานั่งสบายมากเลยนะ นี่แหละครับรสชาติของ ความรู้สึกของการที่ได้นั่งรถแบบว่ารถหรูนะครับก็เบาะจะนั่งสบายแบบนี้นะครับแล้วก็ พื้นที่เนี่ยเหลือเยอะเหลือๆเลยนะดูสิ เหลือๆมากๆเลยนะครับทั้งด้านบนและด้านหน้านะครับ อู้ดีมากๆนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามนะมี ม่านแบบเกี่ยวด้วยด้านข้างนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะ ม่านหลังไฟฟ้าก็มีนะครับแล้วก็มีนี่ มีแอร์หลังด้วยนะครับ ข้างหลังก็ไม่ต้องกลัวร้อนแน่นอนนะครับ นี่ และคันนี้นะครับมีพรมปูพื้นแบบสั่งตัดแล้วนะครับดูสิฮะ พรมปูพื้นแบบสั่งตัดรอบคันเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับถือว่าคันนี้เนี่ย พรีเมียมนะครับ ราคา 875,000 บาทนะครับแต่ว่า ออปชั่นเขาก็ให้มาเยอะจริงๆนะสำหรับคนที่ มีกำลังจะจ่ายนะครับในออปชั่นขนาดนี้นะครับถือว่าให้เยอะมากๆนะครับแล้วก็ซื้อไปใช้งานได้อีกหลายปีและแบรนด์ Honda นะครับที่สำคัญในแบรนด์ Honda เนี่ยเป็นแบรนด์หลักนะครับ ซื้อไปนะครับเอาไปขายต่อราคาก็ไม่ตกนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับแคปหน้าจอนะครับ ไว้นะครับแล้วก็ส่งมาที่ Line Official นะครับ RegentHome Car นะครับได้รับส่วนลดเพิ่มเติมเลยครับ 20,000 บาทนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปด้านหน้ากันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างปะ โอเคเอาละครับลืมปิดเครื่อง โอเคเอาละครับเท่านี้ก็ดูไปแล้วนะครับสำหรับรูปโฉมด้านนอกนะครับแล้วก็ออปชันนะครับที่เยอะมากๆของตัวนี้นะครับ Honda Accord นะครับ 2.4 EL ตัวท็อปนะครับปี 2019 นะครับคันนี้เราเสนอขายที่ราคา 875,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าแคปหน้าจอนี้ส่งมาที่ Line ของ RegentHome Car นะครับ @regenthomecar นะครับผมมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก 20,000 บาทด้วยนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับออกรถ0 บาทได้เลยนะครับแล้วก็ เรามีรายงานการตรวจสภาพให้ชมด้วยนะครับกว่า100กว่าจุดนะครับตรวจโครงสร้างหลักนะครับตรวจเครื่องยนต์นะครับ ตรวจภายในภายนอกทั้งหมดเลยนะครับขอฝากคันนี้ด้วยนะครับยังไงฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามกดกระดิ่งไปด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันคลิปหน้ากับคันต่อไปนะครับสวัสดีครับ